ใครอยากสแกนไวรัสโดยไม่ต้องลงโปรแกรม ทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ หลายคนยังคงไม่รู้นะคะว่า Windows ของเราแถมตัวสแกนไวรัสมาให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนการสแกนก็ง่ายมากเลยค่ะ คุณครูกุ้งใช้เป็น Windows สิบเอ็ด นะคะ มีด้วยกัน สอง วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็ให้มาที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ตัวสีฟ้านะคะ Windows Security ค่ะ จากนั้นก็มาเลือกที่การป้องกันไวรัสและภัยคุกคามค่ะ แล้วก็เลือกการสแกนแบบเร็วได้เลยนะคะ คุณครูกุ้งขอเข้าอีกแบบหนึ่งให้นะคะ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะหาตัวด้านล่างนี้ไม่เจอนะคะ ก็ให้มาที่ปุ่ม Start ค่ะ ทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็มาเลือกที่ System ค่ะ จากนั้นด้านซ้ายมือนะคะ ให้มาเลือกที่ Security ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ Windows Security นะคะ แล้วก็เลือกที่ไวรัสนะคะ ก็มาเจอหน้านี้เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เลือกการสแกนแบบเร็วได้เลยค่ะ แล้วรอเขาสแกนสักครู่นะคะ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะคะ ก็ดูนะคะ ถ้าเช็คถูกสีเขียวแบบนี้แสดงว่าปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าเราสแกนแล้วเจอไวรัสนะคะ ก็ให้มาที่ตัวเลือกการสแกนนะคะ เมื่อสักครู่เราเลือกเป็นแบบการสแกนแบบเร็วนะคะ ให้มาเลือกเป็นการสแกนแบบเต็มเลยนะคะ แต่อันนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอไวรัสแล้วให้สแกนแบบเต็มอีกรอบนึงนะคะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองให้ทำการคลิกขวาที่ปุ่ม Start ค่ะ แล้วก็เลือกที่คำว่า Run ค่ะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ กด Yes นะคะ เขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้กดที่ Next ค่ะ แล้วก็สแกนแบบเร็วเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครเจอไวรัสก็สามารถมากดที่ Full Scan ได้เลยนะคะ กดที่ Next ค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเช็คถูกสีเขียวแสดงว่าปลอดภัยค่ะ แล้วก็กด Finish ได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวิธีการสแกนไวรัสโดยไม่ต้องลงโปรแกรม มีด้วยกัน สอง วิธีนะคะ สามารถใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง หรือใช้ทั้งสองวิธีก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ